สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามันคืออยู่สูงแต่ละกล่องฮะอ่ะขออนุญาตเอาลงไม้ปวดเอ็นข้อ อ่ะเอาลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่ากันแงนนี่สิ ส่วนจบคลิปเลยเอ็นข้อพลิก <laughs> บ่ได้มาพอกันอีกเอามื้อนี้ชาวทุ่งได้นี่มาพี่น้อง อ่ะไม่ยังเดี๋ยวเทให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าในมะขามขั่วแต่ว่าสารในมะขามขั่วก็มาโซ่สันเอาบ่แม่นนะครับพี่น้องอันนี้คือเมล็ดกาแฟคั่วนะครับคั่วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าเศร้าทุ่งได้มานะครับ ได้มาแต่ไสล่ะอ่าบ่ต้องฮู้หรอกได้มาแต่ไสเนาะอย่าเว้าแห้ง <laughs> มันเป็นหลักเขาบ่เนาะ <laughs> ฮะนะครับเป็นเมล็ดกาแฟคั่วเรียบร้อย พร้อมที่จะบดแล้วเอามาส่งแต่ว่ามื้อนี้มันหลายโพดกินบ่ไหว เดี๋ยวตาค้างนะครับเศร้าทุ่งเลยจะเอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง ปุ๋ยจากเมล็ดกาแฟคั่วนะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยที่มีคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือ นอกจากจะให้ธาตุอาหารแก่พืชโดยเฉพาะไนโตรเจนกับโพแทสเซียมนะครับพี่น้องนะครับ ยังเป็นปุ๋ยที่สามารถไล่แมลงได้นำเป็นทั้งปุ๋ยไล่ทั้งแมลง นะครับพืชเอาไปกินได้แมลงมาใกล้ก็บ่ได้เพราะว่ามันขิวนะครับปกติพี่น้องเขาก็ใส่กากกาแฟไปห้อยๆรอบๆต้นไม้ของเขาอยู่เนาะเพื่อขับไล่แมลงนะครับพี่น้องนะครับ นะครับมื้อนี้ก็เลยจะเอามาเฮ็ดปุ๋ยแล้วก็ขับไล่แมลงไปในตัวนะครับโดยจะเอาเม็ดกาแฟขวดนี่นะครับพี่น้องมาบดซะก่อนนะครับ ใส่โคกต่ำเลยเนาะนะครับ ต่ำสูงแล้วฟงเข้าปากพอดี ยางอยู่เบิดขึ้นเนี่ยอ่ะมันเขาขัวเรียบร้อยเลยพี่น้องครับ ขัวบดเรียบร้อยจากโรงงานผมเนี่ยบ่แม่นว่าเอามาขัวน้ำบ้านเนี่ยนะครับ ขัวจากโรงงานผมเนี่ยนะครับโรงงานกาแฟเดี๋ยวก็จะชอบต้องมีโอกาสจะไปเยี่ยมอยู่พี่น้องนะครับ เขาเจ้าปลูกกาแฟสดแล้วก็จัดการคั่วบดแล้วก็ เฮ็ดเป็นกาแฟสดขายเองเลยนะครับ แล้วก็จะชอบทุ่งไปเยี่ยมจิถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกนะครับเดี๋ยวมีโอกาสไปซะก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ต่ำสูงผลเนี่ยอ่ะเอาลงมาต่ำต่ำต่ำนะพี่น้องเนาะ นะ นะครับเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะครับพี่น้องที่เขาคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเอามาให้ส่งกินแต่ว่าชาวทุ่งกินบ่ไหว เอามาเฮ็ดปุ๋ยซะเลยนะครับ อ่ะตำพี่น้อง แหลกแน่บ่แหลกแน่ก็ได้ดอกนะครับเดี๋ยวถือน้ำเดี๋ยวมันละลายเองนะพี่น้องแต่ที่สมควรก็คือตำแน่จังหน่อย นะครับเพื่อให้เขาย่อยเร็วขึ้นนะครับ อยู่ในเมล็ดกาแฟนะครับมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชที่หลักๆนี่ก็ไนโตรเจนนะครับพี่น้อง นอกจากนั้นนอกจากนั้นก็ยังมีพวก ฟอสฟอรัสแต่บ่หลายอาจจะจะไปเน้นที่โพแทสเซียมมานี่ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่ช่วยสะสมแป้งสะสมน้ำตาลนะครับเพิ่มความหวานเพิ่มความกรอบให้กับพืชผักของเรานะครับ ถ้าผลไม้ก็หวานนะครับเป็นผักก็กรอบแซ่บเลยโพแทสเซียมเนาะนะครับ อ่ะ ประมาณนี้พี่น้องนะครับนะก็จะชาวทุ่งได้มาเกือบครึ่งโลพอดี จัดการบดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบดแหลกแล้วเอาไปเฮ็ดจังไดต่อได้จังมาเบิ่งอีก เอาครับพี่น้องหลังจากเฮาบดแหลกแน่บ่แหลกแน่ล่ะครับเฮาก็จะนำไปเฮ็ดปุ๋ยแต่ว่าเอาไปห้อยใส่ต้นไม้เลยบ่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะ เมื่อถูกกับความชื้นนะครับจะอาจจะทำให้เป็นกรดนะครับอาจจะเฮ็ดให้ดินบริเวณนั้นมีกรดนะครับพี่น้องหรือเป็นเปลี่ยนสภาพเป็นกรด ซึ่งอาจจะไปขัดขวางต่อการเจริญเติบโตของพืช ขัดขวางต่อการทำงานของจุลินทรีย์บางชนิดนะครับฉะนั้นจะต้องเอาไปหมักกับปุ๋ยหมักบัดนี้พี่น้องเอาไปหมักกับปุ๋ยหมักนะที่เฮามีหรือปุ๋ยที่เฮากำลังทำการหมักอยู่หั่นเฮาก็สามารถเอาไปหมักร่วมได้เลยนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่จังหน่อยพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ก็คือกองปุ๋ยหมักนะครับที่ได้เตรียมไว้นะครับ เคลียร์เคลียร์ออกจังหน่อย นะครับจากนั้นเขาก็ โรย เม็ดกาแฟบดนะครับที่เขามีเนี่ยพี่น้อง นะครับอันห้อยสูงแล้วไปทั้งอื่นเบิด นะครับ ใส่ลงไปหมักร่วมกันนะครับพี่น้อง หรือพี่น้องจะมีปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วก็ยิ่งดีนะครับ จะไม่ได้ใช้เวลาหมักโดน นะครับถ้าเป็นปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วนะครับ เขาก็สามารถผสมกากกาแฟลงไปครับ หมักไว้อีกจักสี่ห้ามื้อนะครับก็สามารถนำไปใส่ได้เลย นะครับโดยที่ กินกาแฟกันยังยั่งอยู่นะครับพี่น้อง ไอ้ด้วยกินของเขาเนี่ยแหละนะครับที่จะไป ซอย ขับไล่แมลง บ่ให้มาใกล้เนื่องจากมันขิวนะครับ หรือบางท่านครับบ่มีหลายเพราะจะได้เฮ็ดปุ๋ย กับพี่น้องสามารถเอาเม็ดกาแฟขัวนะมา ทุบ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 ให้แตกๆก็ห่อผ้าขาวบางนะครับ ห่อจะขอดซ้ำ หน่วยไข่นะครับพี่น้อง ซ้ำหน่วยไข่ซ้ำหัวโปรตีนโปรมือนี่นะครับ เอาไปแขวนไว้ตามง่าไม้ง่าต้นไม้ของเฮานะครับที่พวกมดพวกแมงชอบมารบกวน อาจจะเป็นการซอยขับไล่แมลงได้อีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โดยอาศัยกินของเขานะครับพี่น้อง โดยอาศัยกินของเขานะครับ อาพวกมันบอกว่ามันขาบ่ จริงๆด้วยความเข้มข้นระดับนี้นะครับบ่สามารถขาแมลงได้นะครับพี่น้อง จะต้องมีความเข้มข้นในระดับสูง ซึ่งการสกัดจะต้องผ่านห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะเป็นการยากอีกละ นะครับถึงจะสามารถขาได้ด้วยความเข้มข้นสูงๆนะครับพี่น้อง เขาเอากินไล่มันกับพ่อ นะครับด้วยสัญชาตญาณของแมลงนะครับถ้าหากกินอันบ่พึงประสงค์แล้วมันก็จะหนีไปนะครับพี่น้อง ถือกินกาแฟแล้วมันหนี นี่บังเอิญไปถือแมลงที่มักกาแฟเป็นยกขยงมากยากอีกละ <laughs> อ่าคือสิบ่มีเนาะคือสิบ่มักคือคน นะครับอ่ะ นะครับเอามามักร่วมกันครับ ปุ๋ยหมักของเฮาที่มีนะครับพี่น้อง นะครับอีกจักสี่ห้ามื้อก็นำไปใส่ซึ่งปุ๋ยหมักกองนี่นะครับ ก็อีกสี่ห้ามื้อก็สินำไปใส่คือกันนะครับพี่น้อง นะครับ คงครบรอบใส่ปุ๋ยของสวนเฮาแล้วนะครับ พอดีเลย นะครับเนี่ย นอกจากจะเป็นกินปุ๋ยธรรมดาแล้วเมื่อเฮาใส่กากกาแฟเข้าไป ก็จะเป็นปุ๋ยหมักสูตรกาแฟได้ไหม ปุ๋ยหมักกินกาแฟได้ป่ะ นะครับพี่น้อง ผู้ใส่ปุ๋ยก็ถือกินกาแฟไปก็ตาซื่นสดชื่นไป ส่วนแม่งก็ขิวไปหนีไป นะครับเอา นะครับเศษสิ่งเหลือใส่ภายในครัวพี่น้อง บางท่านนะครับที่มีร้านเป็นร้านกาแฟสดนะครับกากกาแฟกับยาถิ่มนะพี่น้องนะเป็นปุ๋ยได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ การเอาไปบำรุงไม้ดอกไม้ประดับนะครับพี่น้อง แต่เฮ็ดให้ต้นไม้งอกงามดอกสีสวย นะครับนอกจากมีโพแทสเซียมแล้วก็ยังมีพวก กำมะถันพวก แมกนีเซียมน้ำเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในกากกาแฟนะครับ เป็นปุ๋ยได้ที่จริงก็พอใส่แล้วนะแต่ว่าจะมักให้ กาแฟเขาสลายจาก ซีซ่าหามือสักก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้นะครับ กาแฟเนาะพี่น้องกาแฟขัวกาแฟบดนะครับ ถ้ามีหลายเหลือกินเหลือใส่เราสามารถเอามาเป็นปุ๋ยได้นะครับ อ่าเป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์ หลายรูปแบบประโยชน์อันแรกก็คือให้ธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้อง ประโยชน์อันที่สองก็คือช่วยขับไล่แมลงนั่นเองนะครับ อ่าเป็นการป้องกันศัตรูพืชไปในตัวเนาะสำหรับปุ๋ย กากกาแฟหรือปุ๋ยเมล็ดกาแฟคั่ว หรือปุ๋ยกินกาแฟก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พี่น้องจะเอื่น นะครับสำหรับอัตราการใส่นะครับมีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลายนะครับพี่น้องอันนี้บ่ตายตัวนะครับ บางคนบอกว่าปุ๋ย มักหนึ่งกระสอบกาแฟเท่าใดนะครับบ่ต้องถามนะครับพี่น้องมีหลายใส่หลายมีหน่อยใส่หน่อยหรือมีแต่กากกาแฟล้วนๆก็เอามาเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับ อ่ะนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม